น้ำตกน้ำตก
บ่เหลือแล้วนี่ เบิ่งเพลงมันฟังครับพี่น้อง ไปฟังแล้วก็สิติดลิขสิทธิ์นำกันครับพี่น้อง
โอ้ วิทยุเปิดเรื่อยๆแล้วแต่ถ้าเขาติดเปิดวิทยุ
อืม เอาฟังสำนีนะครับมันสิติดลิขสิทธิ์ครับ ติดปะ มื้อนี้ได้เมนูหยังครับนี่
ออม
ออมซีนนะครับ เจ้าของบ้านบ่อยู่ครับ เขาจ้างเฝ้าบ้านครับมื้อนี้
เห็นไหมพี่โน่
หืม
ติดอยู่
เออปิดเลย
มันต้องจิ้มใส่กันแล้วมันต้องจิ้มไป
หืม
เพราะสายนี่ มันใครที่จะมาจิ้มมันจากใดไม่รู้ ไก่สายมันสายมันเหมือน
ดึงที่ล่ะ
เขาจิ้มไปกันตัวเขาจิ้มไป เขาจิ้มไปมันเป็นยังดอกเขากดมันได้อยู่กดติดอยู่ จิ้มเมื่อกี้แค่พวกกดเนี่ย ไปไม่เห็น
มันมีระบบอันนั้นดิที่ตัดออกนี่มันต่อขึ้น
ตัดหยัง
ตัดไป
เนี่ยมั่ว
เอาอย่ามาเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูทายคนดังก่อนจะเฝ้า เสียบอาจารย์ อาจารย์ที่ยังไม่เสียบอยู่ ใส่ผักหลายๆได้ห้อง
ให้ร้านเก็บมาหน่อยเดียว
งานบ่
โอ้ย ว่าเอ้ย ใส่เกลือเข้าไปนิ้วหยิบ หยิบสองเทียพ่อ
อืมอืมสองหยิบ
แถมแถม
เถียง
เป็นกินแค่น้อยเสีย
มันยังบ่เปลือง
ใส่ยังอีก นี่นี่ยังใส่ยัง ใส่เกียร์อีกวะ
เดี๋ยวได้อาจารย์เลย
เบียดเส้นเบิดรถเอาไว้ถ้ากินซื่อ
เอาคือว่าเนื้อโลหนึ่งซ้ำนี่น่ะ
ๆโอ้เขาสิเฮ็ดกินแล้ววะ
แม่นบ่ ลูกค้ามึงเอ้ยเลียดฟงพี่น้อง
อืม
อืม นี่คนดีกับมักสิอาภัพรักครับ
ผมอำลำ
บ่สมประกอบจักอย่าง มีทุกอย่าง
บ่มีทุกอย่างหรอก
มีทุกอย่างครับ บ่มีอย่างเดียวอหย่าง
เหี้ย
ฮะ <laughs> บ่มีคนรู้ใจครับ
นี่ไอ้หิ่งเขาไป พาเมียเขาไปเปิดตัวน้องสร้างเอียว
เห็นอยู่ เห็นในคลิปบ่
อันนี้ใครครับใครครับเมียครับเมีย
เพิ่นว่าน่ะ
เต็มคำ ยอมรับเขา
อืม
ขึ้นของผัวไปเนาะ
มันมีไม่โลเจ้า
หืม
นี่
ได้ปะ ได้ปะ
เป็นจืดๆนั่น
นะ
ต่อเดี๋ยวนี้
น้ำไหล พอไป
นี่ เจียงมาก็ได้ น้ำปลาปะ
น้ำปลาบ่แซ่บใส่หลายแล้วน้ำปลา
เอาพอ พอ
เข้มโพดแล้ววะ
อันนี้ก็ให้ เอฟ ซี หาเมียให้สัปเหร่อก็พอเด้อครับ ผู้ดีฮู้จักความ เฮ็ดเป็นเบิดคุอย่างคุแนว เฮ็ดบ่เป็นอย่างเดียวครับ ตั๋วผู้หญิงบ่เป็นครับ แต่ว่าก็นี่แหละครับ ผู้หญิงก็ส่ำเนื้อเนี่ยครับสัปเหร่อเปรียบเทียบ
แบบใด
ต้มจนเปื่อยครับ
บ่เปียนั่น เออแล้วชิม
พอแล้ว นัวอยู่นัวอยู่ ดับดับดับ
ครับทีละ
ผักมันเสียนี่ โอ้ผิดไล่ผิดไล่ผิดไล่ นี่พี่น้องโอ้ยเห็นยังกระแสบ พุ่นน่ะผู้ดีหูจะก้วมล้างถ้วยล้างซ้ำเรียบร้อยครับ โอ้ยหาอีกแล้ว ตายสิบศาสตร์กะ หาบ่ได้ครับผัวแบบนี้ครับ อืม
เดี๋ยวนี้เขาบ่เฮ็ดดอกแนวกินเขาไปซื้อเอา อ่านะ
เดี๋ยวนี้เขาก็สั่งกูดสั่งแฟบสั่งแก๊บ <laughs> สั่งแฟบ
เขาสั่งแกร็บเขาบ่เฮ็ดดอกมันเมีย
เขาสั่ง สั่งฟูดสั่งแก๊บครับสมัยนี้โทรกิ่งเดียวออนไลน์ครับ โลก
ไปหาเอาหัวมันไป
สมัยออนไลน์สมัยมวลสมัยมีแห้ง
ถ้าลำบากเลยคือว่า
เขาว่ามาลำบากลำบนสิหรอครับ อันนี้ผัวขี้ข้านผัวนี่ พาลำบากเฮ็ดกินเฮ็ดยากแล้วก็ต้องล้างถ้วยล้างซ้ำ
คือมือนี่เขาสั่งกองพวกมากิน
อืม
ง่าย
มันอยู่มันมวนครับ
กินทั้งระยะทั้ง
อืมเขาแรงกับพุ่นละ
คือบ่อยู่แต่ใบมะกรูดก็บ่มี
โรงเรียนตะวันแดงเนี่ย อืม
ตะไคร้ก็บ่มี
อืม
อีจะได้ก็กินไปเถอะ
ผู้ใดก็
ฮะเอาของมาเฮา
ผู้ใดก็ไปเช็คอินอยู่อั่นตะวันแดงอยู่โรงเรียนแล้วก็จมว่าหาเมียบ่ได้นี่ต้องมาเช็คอินอยู่ไร่อยู่สวนนี่
อยู่นี่แฮงแต่บ่มี
<laughs> หาบ่ได้คือกัน
อยู่พุ่นเขาได้กินเรื่อยอยู่ว่าบ่มีเขาก็ได้กินอยู่
อืม พวกนั้นเขาได้ซื้อกินอย่าไปอิจฉาเขา โอ้เฮ็ด มอมแมมแท้เนาะเนาะจะไปสร้างศาสตร์หยังมามื้อนี้
มื้อนี้ไปไฟฟ้าแล้วก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็มานี่แหละ
เออไปหาอ่านกินกันบ่นี่
ผมบอก
อ่านกิน เอฟซี
เออพี่น้อง พี่น้องป่วยพี่น้องป่วย บ่ตายดอก
เอฟซีป่วย
บ่ตายง่ายดอก
เขาไอทีเดียวนี่ยิ้มรัดล่ะ โอ้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแซ่บครับพี่น้อง
แซ่บบ่จืดบ่
จักว่ะ
กิน ชลบุรีฝนตก
อืมแซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ กินมาอย่างน้ำกันครับ
เรียกว่าขาตั้งกล้องไว้มาถ่ายตอนหาไม่อยู่บ้านว่างเลย เขาบุจุก
เนี่ย
เขาบุจุก
เขาแข็ง
แม่นบ่บักแดนในหุงน่ะ
จุก
ขนาดเจ้างูสามไม่อยู่ของสว่างเลย
แต่มึงยังโกกว่างยังจะไปอยู่มหาลัย
อันนี้พี่ก็สั่ง เดี๋ยวเดี๋ยว ใครอยู่ยังมูหาบ้านเขาได้อยู่นั่น
ไปอยู่ยังจ่าดังเฉย
มั่วลุงเจ้า มั่วนี่แม่ง
อาจารย์รถเกียร์ขวมบ่อาจารย์
ฮะ
รถเกียร์ขวมมัน
บ่เข้มเลย
เข้ม
นัวมันนัว ปิดบอกปลอมนี่ไหม
ก่อนจะเบิ่งหนัง
ติดลิขสิทธิ์กูท้ายแล้วก่อนสองนาที
โอ้เป็นดอก บ่เข้มไหมล่ะ
โอเค ก็ดี
เฮ็ดกินกะแซ่บกินกะแซ่บ
มาเด้อพี่น้องกินบ่ พร้อมเนี่ย
งูเหลือกกันดีไม่ได้ไม่รู้รถเจ้าน่ะ
อืม
มึงมึงก็ได้ขี่ตัวมึงบนพอ
อ่าพี่น้อง
มึงเกี่ยวหน้ามัน
แซ่บบ่มัก
อืม
แซ่บบ่ เออเออ
ยังลุงยังยังลุง
แซ่บเท่ทิมเด้
เพียดิ
เสียแต่พักหน่อยว่า
พักหยังหน่อย
พักอีเลิศ
แต่โหระพานี่
ใส่หลายบ่ได้มันคิว
เอา ก็อยู่กับสัปเหร่อผ้าสวบแล้วครับนี่
ตอนร้อนกับตอนตอนเย็นรสชาติต่างกันเนาะ
อืม
ตอนนี้มันเข้ม
ตอนหอมมันเข้มบ่
เอาหอมไม่เข้ม
ต่างคือ เข้มไปไหน
อืม
เข้มไปหนา
นั่น เอามันเย็นมันสิเข้มแห้ง
โมโหแล้วยิ้มเข้ม
เพราะว่า แท้แดงตอนจิ้มพอดีแล้วเจ้ามาบอกเคยใส่รอบล่าสุดนี่แหละเข้มเลยเห็นบ่
พอดีแล้วทำนี่แหละ
แต่กับบ่เข้มเขาว่าบ่เข้มแต่คนอื่นบ่ฮู้ แซ่บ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 เนี่ยมื้อนี้มันยังออมแซ่บมีมันมีหยังติดมาครับ
มันเนื้อเนื้อหยังนี่
เจ็ด
เนื้อเซฟ
โลร้อยหกสิบ
เออจั่งซี้แซ่บกว่าเนาะ เอาเนื้อแท้มามันหยาบเนาะ
อืมแม่น
มันอันนี้แหมเหนียว
เขียนมาเหลืองอย่าง
บ่ นี่พี่น้องข้อยถ่ายหยังก็บ่มีคนเบิ่งครับถ่ายผู้สาวเจ้าก็เบิ่งถ่ายซะบ่เหลือเจ้าคือเบิ่งดีข้อยถามอีหลีเถาะ มันเป็นตาหัวหม้องใดคนอย่างจริงจังกับชีวิต ไปลงทุนตั้งสองสามร้อยไปซื้อพิซซาผู้สาวถ่ายให้เบิ่งก็บ่ขึ้น <laughs> บ่คุ้มฮอดค่าพิซซา นี่วาสนาหมู่เจ้ามาได้มาเบิ่งจั่งซี้แหละ บ่ต้องไปเบิ่งดอกผู้สาว
วาสนาหน้าโน่น
อืม แต่ผู้สาวให้เบิ่งตั้งหลายคนก็บ่ยอดวิวบ่ได้เลย สู้ท่านอาจารย์บ่ได้
ปั๊มน้ำมันอหย่างก็เขียวๆนะ
อืม
ปั้นกวนไหม ที่ที่ไหม
อ้อ เอาพี่น้องมากินนำกันส่ำนี้แหละครับ ขอแซ่บก่อน
ผู้สาวขายของมากๆ
นาน เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งผู้สาวอีกเบิ่งอาจารย์มาก่อนครับสำบายดีครับ